การประพฤติปฏิบัติธรรม เป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับตัวเราเอง และมวลมนุษยชาติ ใครก็ตาม ที่รู้วิธีการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องสมบูรณ์ และมีความเพียรทำอย่างสม่ำเสมอ คุณธรรมที่ดีงามต่างๆก็จะค่อยๆ เพิ่มพูนขึ้นมาในใจของบุคคลนั้น ทำให้เป็นผู้ ที่สามารถครองตนด้วยธรรมะ และจะเป็นที่รักของมนุษย์ และเทวาทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย หากมีธรรมะเป็นอาภรณ์แล้วน่ะ ก็จะเป็นบุคคลผู้ทรงคุณค่า ธรรมะนี้แหละจะเป็นที่พึ่ง ให้กับตัวของเราได้ตลอดเวลา แม้คนอื่นก็เคารพเลื่อมใส จะเป็นที่รักที่ยกย่องบูชา ของมหาชนทั้งหลาย ดังนั้นธรรมะนี้ จึงเป็นอริยทรัพย์คู่กายที่อมตะ มั่นคงที่สุด ที่จะติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ ให้มันประพฤติปฏิบัติธรรมกันให้ดี เราก็จะได้เป็นเจ้าของสมบัติอันล้ำค่านี้กันนะจ๊ะ มีวาระพระบาลี ที่ปรากฏอยู่ในพรหมชาลสูตรว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงครอบงำสรรพสัตว์เบื้องบน ถึงภวัคคพรหม เบื้องล่างถึงอเวจีเป็นที่สุด เบื้องขวางในโลกธาตุ อันหาประมาณมิได้ ด้วยศีลบ้าง ด้วยสมาธิบ้าง ด้วยปัญญาบ้าง ด้วยวิมุตติบ้าง ด้วยวิมุตติญาณทัศนะบ้าง การจะชั่ง หรือประมาณพระองค์หามีไม่ พระองค์เป็นผู้ไม่มีใครเทียบเคียงได้ อันใครๆประมาณไม่ได้ เป็นผู้ยอดเยี่ยม เป็นพระราชาที่พระราชาทรงบูชา คือเป็นเทพที่ยิ่งด้วยเทพ เป็นพรหมที่ยิ่งกว่าพรหมทั้งหลาย อานุภาพของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เป็นอานุภาพที่ไม่มีประมาณ และไม่มีขอบเขตจำกัด ซึ่งลูกทุกๆคนก็คงจะซาบซึ้ง ในพุทธานุภาพอันไม่มีประมาณนี้กันดีอยู่แล้ว เพียงแต่หลวงพ่อ ยกพระบาลีนี้ขึ้นมา เพื่อจะอธิบายคำว่าภวัคคพรหม ว่าอยู่ที่ไหน เพราะเท่าที่พรรณนาเรื่องของพรหมโลกเอาไว้ ก็ไม่เห็นว่าจะมีชื่อพรหมโลกชั้นนี้ อยู่ในรูปภพและอรูปภพ คำว่าภวัคคพรหม มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก แต่ถ้าหากไม่ได้ศึกษาเอาไว้ ก็อาจจะเป็นความสงสัย อยู่ในใจของเราเรื่อยไป ภวัคคพรหม หมายถึงพรหมโลก ชั้นสูงสุดนั่นแหละ เป็นอีกชื่อหนึ่งของอรูปภพ ชั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะนั่นเอง นักปราชญ์ทั้งหลายท่านไม่ค่อยจะเรียกว่า เนวสัญญา นาสัญญายตนะ แต่จะเรียกกันยันติดปาก ในแวดวงของผู้รู้ด้วยกันว่า ภวัคคพรหม ซึ่งเป็นคำที่สั้นๆ และเข้าใจได้ง่าย ถ้าสูงจากภวัคคพรหมนี้ไปก็เป็นอายตนะนิพพาน ทีนี้ เพื่อความเข้าใจเกี่ยวกับภวัคคพรหม หรือเนวสัญญา นาสัญญายตนะภูมิ ซึ่งมีความละเอียดที่สุด ในบรรดาภพสามนี้ ละเอียดเพียงใดนั้น ท่านผู้รู้ได้อุปมาไว้ว่า มีสมณเณรน้อยรูปหนึ่ง มีจิตบริสุทธิ์ และมีความขยันขันแข็งมากทีเดียว คอยทำหน้าที่อุปถากพระเถระ เช้าวันหนึ่ง สมณเณรเอาน้ำมันมาทาบาตรของพระอาจารย์ เพื่อให้แลดูใหม่อยู่เสมอ แล้วตากเอาไว้ ต่อมาพระอาจารย์บอกสมณเณรว่า ให้ช่วยเอาบาตรมาให้หน่อย สมณเณรผู้ช่างสงสัยได้ถามว่า พระอาจารย์จะเอาบาตรมาทำไม พระเถระบอกว่า เราจะเอาบาตรมาใส่ข้าวยาคูแล้วฉันนะสิสมณเณร เนื่องจากบาตรที่สมณเณรทาน้ำมันเอาไว้นั้น ยังไม่แห้งสนิท สมณเณรก็เลยตอบว่า บาตรมีน้ำมัน ยังไม่ควรเอาไปใส่ข้าวยาคู พระอาจารย์ก็บอกว่าก็ดีสิสมณเณร เอามาเถิด แต่บาตรมีน้ำมัน เราจะเอาน้ำมันใส่ไว้ในกระบอกน้ำมัน สมณเณรก็ตอบว่าน้ำมันไม่มีขอรับ พระเถระ ได้ฟังถ้อยคำของสมณเณรใจซื่อเช่นนั้น ก็พลอยรู้สึกหงุดหงิด เพราะไม่รู้ว่าสมณเณรจะเอายังไงกันแน่ ในเรื่องนี้ ก็มีคำเฉลยอยู่ว่า น้ำมันที่ทาชโลมบาตรจนทั่วนั้นมีอยู่ เพราะฉะนั้น สมณเณรจึงตอบพระอาจารย์ว่าบาตรมีน้ำมัน พอท่านอาจารย์เกิดความคิด ที่จะเอาน้ำมันมาใส่กระบอก สมณเณรกลับตอบว่าไม่มี ที่ตอบไปเช่นนั้นก็เพราะ พระอาจารย์เข้าใจผิด ถึงขนาดบอกว่า จะเอาน้ำมันไปถ่ายใส่ลงในกระบอกน้ำมัน ซึ่งอันที่จริงแล้ว น้ำมันมีอยู่เพียงฉาบทาติดบาตรเท่านั้น เพราะฉะนั้นสมณเณรน้อยผู้แสนซื่อ จึงตอบท่านอาจารย์ไปว่าน้ำมันไม่มี อุปมานี้ฉันใด เนวสัญญานาสัญญายตนะ อรูปพรหมนี้ก็เหมือนกัน จะว่ามีสัญญาก็ไม่ใช่ เพราะสัญญานั้นมีเหมือนกับไม่มี โดยที่เป็นสภาวะสุขุมละเอียด ประณีตยิ่งนัก คือ เหลือน้อยเต็มที ครั้นจะบอกว่าไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ เพราะว่ายังมีสัญญาเหลืออยู่ เหมือนกับน้ำมันที่ทาติดบาตรอยู่อย่างนั้น นอกจากนี้ก็ยังมีอุปมาที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องที่เข้าใจกันคนละเรื่อง สืบเนื่องจากสื่อสารกันไม่เข้าใจอีกนั่นแหละ ซึ่งท่านได้กล่าวไว้ว่า สมณเณรน้อย กับท่านพระอาจารย์ ผู้ซึ่งค่อนข้างจะชรา พากันเดินทางเข้าไปในป่า หลังจากเดินทางกันมาเหน็ดเหนื่อยแล้ว สมณเณรน้อย ซึ่งเดินตามหลังท่านอาจารย์ ผู้ชราภาพมาเนี่ย ก็ได้รับอนุญาตให้เดินไปข้างหน้า เพราะท่านอาจารย์เกรงว่า สามเณรคงจะอึดอัดใจ ในการที่ต้องเดินตามหลังตัวเอง ซึ่งเดินงุ่มงามด้วยความเหน็ดเหนื่อย และกระหายน้ำ สามเณรได้โอกาส จึงรีบเดินล่วงหน้าไปก่อน ครั้นเดินทางไปถึงลำธารที่แห้งขอดแห่งหนึ่ง สักครู่ เสียงสามเณรก็ตะโกนมาว่า ให้พระอาจารย์ถอดรองเท้าออกด้วย เพราะรองเท้าจะเปียกน้ำ พระอาจารย์เลยร้องบอกไปว่าก็ดีสิสามเณร ถ้าอย่างนั้นเราก็จะได้สงน้ำให้ชุ่มใจเสียที อยากจะเจอน้ำมานานแล้ว ท่านกล่าวด้วยความดีใจ แต่มีความปรารถนาจะอาบและดื่มน้ำมาก แล้วก็ปลดบาตรออกจากบ่า ทำท่าจะผลัดจีวรสบง เพื่อจะสงน้ำ สามเณรก็พูดขึ้นอีก น้ำไม่มีขอรับ พระอาจารย์รู้สึกหงุดหงิด ในคำพูดกลับไปกลับมาของสามเณร จึงกล่าวตู่สามเณรว่าเป็นคนมุสา สามเณรถูกปรับว่าเป็นคนศีลขาดเสียแล้ว ก็รีบเข้ามาหาท่านพระอาจารย์ กล่าวแก้ตัวไปตามความเป็นจริงให้ฟังว่า ตัวเองนะไม่มีเจตนา จะแกล้งพระอาจารย์เล่นเลย เนื่องจากว่า สามเณรไปเห็นน้ำเปียกชุ่มหนทางข้างหน้าอยู่ เกรงว่ารองเท้าอาจารย์จะเปียก จึงกราบเรียนให้ถอดเสียก่อน แต่น้ำมีพอจะเปียกรองเท้าเท่านั้น ไม่มีพอที่จะส่งได้ ความจริงเป็นเช่นนี้ พระอาจารย์ฟังคำชี้แจงก็สบายใจ ถ้าอย่างนั้น ศีลของเจ้าก็ไม่ขาด ท่านอาจารย์พูดแล้วก็คว้าบาตรขึ้นสะพายบ่า ถอดรองเท้าขึ้นหิ้ว แล้วมุ่งหน้าเดินทางกันต่อไป ในอุปมาเรื่องนี้มีคำชี้แจงว่า น้ำที่เปียกชุ่มหนทางนั้น มีอยู่จริง สามเณรผู้หวังดีต่อพระอาจารย์ จึงบอกพระอาจารย์ไปอย่างนั้น แต่ครั้นพอไปถึงจริงๆเข้า กลับใช้ประโยชน์จากน้ำนั้น ได้ไม่เต็มที่ เพราะว่ามีเหมือนไม่มี ในเนวสัญญานาสัญญายตนะ อรูปภพนี้ก็เหมือนกัน จะว่ามีสัญญาก็ไม่ใช่ เพราะสัญญานั้นมีเหมือนกับไม่มี โดยที่มีสภาวะสุขุมละเอียด ประณีตยิ่งนัก คือ เหลือน้อยเต็มที เหมือนกับในหนทางซึ่งมีน้ำเหลือน้อยเต็มที เพียงทำให้เดินชุ่มฝ่าเท้าได้เท่านั้น ฟังดูแล้วก็คงจะไม่งงนะจ๊ะ ค่อยๆ ตรองตามไป แล้วก็จะค่อยๆเข้าใจขึ้น แต่ก็อยู่ในระดับจินตมยปัญญา ที่เราพอจะนึกคิดได้ ว่าอรูปพรหมชั้นสูงสุดนี้เนี่ย มีความละเอียดประณีตมากเพียงไร ผู้ที่มาอยู่ในอรูปพรหม ในเนวสัญญา นาสัญญายตนะภูมินี้ เดิมท่านก็เป็นอดีตมนุษย์ ที่มีคุณธรรม คุณวิเศษ ที่ได้สำเร็จอรูปฌานสมาบัติขั้นสูงสุด กรณียกิจ ท่านอยู่กับการทำภาวนา อยู่ในอารมณ์ของอรูปฌานสมาบัติ จึงได้มีโอกาสมาอุบัติเกิดเป็นภวัคคพรหม คืออรูปพรหม ในอรูปภพสูงสุดยอดแห่งนี้ สถิตเสวยสุขอันประณีต ไปจนกว่าจะถึงพรหมอายุไขคือ มีประมาณ 84,000 มหากัป จึงจะจุติ การมีอายุยืนนานนี้เนี่ย จะว่าเป็นการดีก็ไม่ชัด แต่เมื่อหวนนึกถึงภายในวัฏสงสารแล้ว ก็เป็นการยืดหนทางในสังสารวัฏให้นานออกไป เมื่อไหร่จะหลุดพ้น ได้บรรลุมรรคผล ไม่มีผู้ใดที่จะพยากรณ์กันได้ เพราะไปเกิดในรูปพรหม หรืออรูปพรหมนี้แล้ว นานมากๆที่จะได้มีโอกาสมาพบพระพุทธศาสนา แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลายพระองค์ ตรัสรู้ธรรมไปแล้ว แต่ตนเองก็ยังติดอยู่ในอรูปภพ ยังไม่มีโอกาสพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรงนี้ก็เป็นอันตรายอย่างหนึ่งนะจ๊ะ เพราะ ถ้าไม่พบผู้รู้ ก็ยังไม่พบหนทางหลุดพ้นจากทุกข์ เมื่อไปพบพระพุทธศาสนา การบรรลุมรรคผลก็ไม่มี ดูแล้วก็คล้ายๆกับ เป็นการเสื่อมจากประโยชน์อันอุดม คือ อมตะมหานิพพาน ดังเช่นพระดาบส ผู้เคยเป็นอาจารย์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา สมัยที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ แสวงหาโมกขธรรมอยู่ ที่ท่านพระดาบส ได้ไปอุบัติในอรูปภพแห่งนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงกับอุทานว่า ชิบหายใหญ่แล้ว ส่วนว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร พรุ่งนี้ เรามารับฟังกันต่อนะจ๊ะ วันนี้ก็ให้ลูกทุกๆคน ตั้งใจ นั่งธรรมะกันให้ดีนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัย สมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์